ถ้าเรากำลังมองหาบ้านสักหลังที่ดินสักแปลงในโซนเขาใหญ่ และเรามองว่าเขาใหญ่ปัจจุบันราคา ขยับตัวไปค่อนข้างสูง วันนี้เรามีที่ดินไซส์ประมาณสัก1ไร่ ในราคาที่จับต้องได้ มาให้ชมนะครับ สวัสดีครับปากช่องแลนด์นะครับ วันนี้เราพามาชมที่ดินโซนวังไทรคลองม่วงนะครับ ในราคาที่สบายกระเป๋าตามผมมาเลยนะครับ เป็นที่ดินไซส์เล็กเนื้อที่ประมาณสัก1ไร่ต่อแปลงนะครับวิวที่ เราเห็นจะเป็นวิวเขายายเที่ยง อยู่ในทำเลที่กำลังได้รับความนิยมกำลังเติบโตที่ดินแปลงนี้อยู่โซนวังไทรคลองม่วงนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกโซนหนึ่งที่ปัจจุบันได้รับความนิยมนะครับ เป็นราคาที่ จับต้องได้ วิวที่เราเห็นจะเป็นวิวเขายายเที่ยงเขาภูหลวง นะครับ ซึ่งก็ เป็นอีกทำเลหนึ่งที่น่าสนใจในปัจจุบันนะครับ เรา พามาชมที่ดินไซส์ประมาณสัก1ไร่ราคาไม่เกิน2ล้านนะครับ เป็นทำเลที่ ถือว่าไม่ไกลจากเขาใหญ่ เป็นทำเลที่ไม่ไกลจากมอเตอร์เวย์นะครับ วิ่งจากมอเตอร์เวย์เข้ามาแปลงก็อยู่ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมง เรามาอยู่เขาใหญ่นะครับ อาจจะขยับออกมาจากตัวเขาใหญ่อีกนิดนึง แต่เรื่องของอากาศเรื่องของทำเลก็ไม่ได้ด้อยกว่าเขาใหญ่เลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้ระดับความสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่ 339 เมตรนะครับ ซึ่งก็เป็นระดับที่ดีอีกระดับหนึ่งนะครับ ในตัว โครงการในตัวที่ดินที่แบ่งแปลงขายเนี่ยก็มีบ้านของเจ้าของโครงการนะครับที่สร้างไว้หนึ่งหลัง ซึ่งก็แปลงนี้ รวมทั้งระบบสาธารณูปโภคทุกอย่างนะครับ ไฟฟ้าพร้อมนะครับ เราสามารถที่จะปลูกสร้างบ้านได้เลยนะครับ ในแปลงก็จะเป็นถนนลาดยางประมาณสัก 6 เมตรนะครับ ซึ่งก็เพียงพอนะครับสำหรับหมู่บ้านเล็กๆ ประมาณไซส์ประมาณสัก เกือบ10 หลังนะครับ ก็เพียงพอเราล้อมรั้วคาร์บอยในแปลงไว้อย่างดีนะครับ สามารถที่จะสร้างบ้านได้เลย รอบข้างก็เริ่มมีเพื่อนบ้านนะครับ เข้ามาก่อสร้างเข้ามาปลูกสร้างบ้าน หลายหลังแล้วนะครับ เราก็ไม่ได้เปลี่ยวไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ เป็นอีกหนึ่งทำเลที่น่าสนใจในราคาที่จับต้องได้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากเข้าชมแปลงอยากเข้าชมพื้นที่ลองติดต่อทีมงานปากช่องแลนด์เข้ามาได้ที่เบอร์ 0657879545 0813933545 นะครับ ในเรื่องของราคาผมแปะไว้ใต้คลิปนะครับ ลองเข้าไปชมราคาต่อแปลงดู ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe เพื่อไม่พลาดแปลงใหม่ๆที่เราจะนำเสนอในโอกาสถัดไป EP นี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ไว้ค่อยเจอกัน EP หน้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ